Double Trouble ครับผม
เป็นไงบ้างเอ่ยความพร้อมเตรียมไปถึง
เป็นไงบ้างเออครับ
ก็
ไหน
ก็จริงๆ ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นเป็นคอนคู่ครั้งแรกของผมกับพีพีด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็ จริงๆทำอะไรกันมาเยอะมากเลย แล้วก็ไอคอนคู่นี่ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่ามันจะเกิดแล้วมันก็ไม่ได้เกิดสักทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ด้วยช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ เอ่อออกจาก จบ บี เค พี พี Project มาต่างคนก็ต่างไปทำงานเดี่ยวของอะไรกันมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีที่เราจะได้กลับมาทำอะไรด้วยกันในในในวาระนี้ที่ต่างคนก็ต่างไปเติบโตแล้วก็ทำอะไรกันมาอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่าด้วยด้วยรูปแบบด้วยด้วยสเกลด้วยอะไรเงี้ยครับก็ ผมว่า มันน่าจะมีอะไรใหม่ๆทั้งทั้งการเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยของเราแล้วแล้วก็การกลับมาเจอกันของผมแล้วก็พีพีแล้วก็รวมถึง part เดี่ยวของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
แฟนคลับขัดใจว่าทำไมไม่ราชมังไปเลย
อะไรนะฮะ
แฟนคลับขัดใจทำไมไม่ราชมังไปเลย
มันจะมีคนมาเหรอพี่ราชมัง
ลองไหมเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่ดูลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนสถาน
ลองไหมลองไหมลองเปลี่ยนไหม
อะไรนะฮะ
ที่ดู ลองเปลี่ยนดู
ลองเปลี่ยนดู
ทันไหมทันไหม
เราต้องเปลี่ยน
เออ
อย่าเลยครับ
แล้ว
อย่าเลยอย่าเลยกลัวกลัวผมจริงๆแล้วหมายถึงว่ารูปแบบโชว์ของ ของความเป็นผมกับพีพีอะไรเงี้ยพอเราอยู่ในสถานที่ที่มันเป็นเป็น indoor มันก็จะได้ความอบอุ่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ทำไม
มันว่าจะกดบัตรไหม
ครับ ก็ เดี๋ยวจริงๆแล้วมันจะมีการ set up เรื่อง plan อะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วมันน่าจะมีการทำ slope ขึ้นไปหรือว่าการจัด layout ด้วยด้วยจริงๆแล้วพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่มากเลยครับคิดว่าน่าจะมีการจัดวางให้ให้ให้สามารถไปถึงคนได้ทั่วถึงด้วยอะไรเงี้ยครับ
ขอย้อนกลับไปว่าทำไมถึงทิ้งระยะเวลานานขนาดนี้
ผมผมว่ามันเป็นเรื่องจังหวะและโอกาสจริงๆครับหมายถึงว่าตอนนั้นด้วย บี เค พี Project มันมันมันก็ควรจะมีมันก็กำลังจะมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ด้วยด้วยโควิดหรือว่าด้วยอะไรต่างๆก็ตามอะไรเงี้ยโปรเจกต์ที่มันจบไปมันก็ทำให้เหมือน วาระนั้นมันก็เหมือนผ่านไปแล้วเหมือนกับว่ามันก็ยังไม่มีจังหวะที่มันที่มันเหมาะที่จะกลับมาจัดด้วยกันสักทีอะไรเงี้ยรวมถึงต่างคนก็ต่างมี plan เดี่ยวที่มันจ่อรออยู่ด้วยเลยเหมือนกับว่าเราก็เลยสวิตช์ไปทำนั่นทำนี่กันอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวคนเบื่อแล้วเจอหน้ากันบ่อยแล้วต้องเว้นแป๊บนึงค่อยกลับ
อ่าอ่า
คุณ
มาเจอ
อ่าอ่า
คุณพีพีเขาบอกว่าชื่อคอนเสิร์ตเขาเป็นคนคิด
กันใหม่ อะไรนะฮะ
ชื่อคอนเสิร์ตเขาเป็นคนคิด
ก็ ก็ดูเป็นตัวเขาดีนะฮะ
อ่าแล้วตัวเราล่ะ
ดูผมผมเป็นคนแก้ปัญหามากกว่า
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น trouble shooter
เรามีปัญหาอะไรเรามีปัญหาอะไรอ่ะ
อะไรนะฮะ
สร้างเรื่อง
อะไรนะฮะเขา
เขาบอกเราเป็นคนสร้างเรื่อง
ผมเนี่ยคนแก้ปัญหาเลยครับผมเนี่ย ทำงานง่าย ได้หมดตามใจเขาหมดเลยชื่อคอนเสิร์ตผมยังให้เขาตั้งเลยเห็นไหมล่ะ
คือตัดใจหมดเลย
ตามใจครับยังไงก็ได้ครับ
แปลว่าถ้าในคอนเสิร์ตนี้พีพีให้บิวกิ้นทำอะไรก็จะทำ
ถ้าผมทำได้นะครับ
แล้วเรา part talk มันจะเยอะไหมคะแบบความความหยุ่มอะไรเงี้ยหลายคนว่าเออโชว์เท่าไหร่
มี record ไว้นะ
talk เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ก็ผมผมว่าผมว่าจริงๆแล้ว part talk อาจจะ อาจจะเป็นเรื่องของ transition เข้าโชว์มากกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วหมายถึงว่าพอเป็นคอนเสิร์ตคู่เราก็พยายามจะ เน้นไปทางโชว์มากกว่าอะไรเงี้ยทั้งใน part ของโชว์คู่กันโชว์เดี่ยวของแต่ละคนแล้วก็รวมถึงการที่เราก็จะ blend guest บางท่านเข้ามาช่วยเหมือนกับว่าเติมทำให้เคมีมันมันแสบขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มี guest guest กี่คน
โอ้ จริงๆมีทั้งมีทั้งที่ confirm แล้วกับทั้งที่เหมือนกับว่ายังยังไม่ confirm อะไรเงี้ยครับ
ใครอะใครที่ confirm แล้วอะ
ฮะ
ใครอะใครอะ
ฮะ
แย้มแย้มแย้มอักษรย่อ
โอ้ก็ก็เป็นเป็นเป็นคนคุ้นคนเคยกันนี่แหละครับ
อ่าคนที่เคยทำงาน
อ่าอะไรอย่างเงี้ยคนคุ้นคนเคย
อ่ะส
ด้วยกัน
อ่า
ใช่
เป็นคำใบ้คำใบ้ได้ไหม
อักษรย่อบสพ
โอ้โห
ฮะ
สองพอ
บสพ
มันก็คือ
ไข่เนาะ
อันเดียวหรือเปล่า
รอเล่นรอเล่นเขามาอยู่แล้วเขาก็มาเป็นเป็นโชว์ไดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ให้กดบัตรใช่ไหม
ยังครับยังครับ
แล้ววันไหนนะซ้อมนิวแล้ว
บอก
เขา warm นิ้วรอกันแล้ว
เนี่ยเขาไม่ให้บอกเนี่ยคุณการ์ดเขาไม่ให้บอกเนี่ย
ใกล้แล้วด้วย ใกล้แล้วใช่ไหมคะ
เนี่ย ใกล้แล้วอีกประมาณไม่เกิน เนี่ยไม่กี่เดือนนี่แหละครับ
เอออย่างส่วนในของ
ใช่
line up ในส่วนของ line up หรือ part โชว์หรือว่าอะไรเงี้ยรวมตัวหมดหรือยังพี่
ก็จริงๆแล้วโครงโครงใหญ่ค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับหมายถึงว่าเรื่องของฟังก์ชันโชว์ว่า โชว์คู่ของเรามันจะมี part ไหนบ้างแล้วก็หมายถึงว่าฟังก์ชันของโชว์มันจะเป็นยังไงบ้างรวมถึง part เดี่ยวของแต่ละคนรวมถึง part ที่เราจะเอา guest เข้ามาแทรกตรงไหนหรือว่ามันจะมี บอกว่าโครงสร้างโชว์มันเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมว่าค่อนค่อนข้างเกือบจะนิ่งแล้วแต่หมายถึงว่าหลังจากนี้มันเป็นเรื่องของของ detail การทำ scene ในนั้นและว่าว่าจะทำยังไงให้มันออกมาตอบโจทย์ฟังก์ชันที่วางไว้นะครับ
คิดไหมคะว่าจะตีกัน
อะไรนะฮะ
หยุ่มหยุ่ม
ผมเกิดมานะพี่ผมนะไม่เคยตีกับใครเลยนะ
เอาล่ะ
ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
เอาล่ะ
เป็นคนที่ฮะ เป็นคนที่แบบรักความสงบแล้วก็รักสันติที่สุดแล้ว
พอล่าสุดที่เห็นบิวกิ้นไปตีกับไอจีแล้ว
ใช่ อ๋อใช่ คือผมมา schedule ไว้ใช่ไหมแล้วมันก็อ้าวถ่ายไปรูปสุดท้ายมันกลายเป็นรูปดำมืดเฉยเลย
เออ
แล้วมันก็ลงไปจะเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะมันก็ไปแล้วอาจจะลบก็เดี๋ยว
อะไรอยู่
อัลกอริทึมเสียอีกเราก็เราก็เลยลงเติมไปเลยอีกรูปหนึ่ง
คือ
กลายเป็นอัลกอริทึมเสียหมดเลยทั้งสองโพสต์
คือไม่เคยตีกับใครเลย
ไม่เคยตีกับใครเลยครับพี่รักสงบ
รักสงบ
แต่ถึงรบเราไม่ขลาดเราคนไทย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือวันนี้เจอไม่เจอนานที่ผอมลงไปเยอะมาก
ดูผอมอยู่นะ
ผอมลง
ทำงานเยอะเหรอคะ
ก็ จริงๆช่วงนี้ทำงานไม่ค่อยเยอะครับทำงานไม่ค่อยเยอะก็เลยไม่ค่อยเจอใคร
ไม่
เศรษฐกิจก็ไม่ดีช่วงนี้
เศร้าเหรอนี่เศร้าเหรอ
ไม่เรื่องเรื่อง
ก็ก็
ครับก็แบบ
ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพนะก็
มันหรือว่าเป็นเพราะว่าตอนนั้นลดน้ำหนักแล้วมันไม่กลับมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันกลับขึ้นมาแล้วอันนี้คือดึงดึงลงมาใหม่อะไรเงี้ยก็
อ๋อ สาเหตุที่ต้องดึงลงเพราะว่า
ก็
เรามีโปรเจกต์อะไร อะไรอะไร
หลาย
ฮะ
อะไรอะไร
คนบอกว่าหุ่นหุ่นคุณดีขึ้นมากอะค่ะ
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ผมจะเอ่อเอ่อคอนเสิร์ตใช่ผมทำคอนเสิร์ต
เออจริงเหรอ
จริงจริง
จะเห็นบอกว่าจะมีแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
มีเซอร์ไพรส์ก็มีตลอดทั้งปีแล้วฮะก็คิดว่า ไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตปีนี้นะก็คิดว่าเดี๋ยวอีกอีกอีกไม่เกินเนี่ยไม่กี่เดือนนี้มันก็จะมีอะไรแบบมาบอกเล่าสู่กันฟังกันทุกคนได้แบบตื่นเต้นกันไปเรื่อยตลอดทั้งปีเลยครับ
ซีรีส์คู่เหรอ
อะไรนะฮะ
ซีรีส์คู่กันเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตัวนี้เลยเหรอ
ถ้าถ้าถ้า
ไม่รู้ไม่รู้เลยฮะ
ถ้าถ้าเธอไม่มีพิรุธอะมันจะไม่เป็นไร
ผมผม พี่อะจี้ผมเลย คือผมก็ทำงานไปผมก็เอออะไรอย่างงี้ไง
เพราะว่าหลาย
อ่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เออเพราะหลายคนบอกว่าเออแบบดูเหมือนกินฟิตหุ่น
เศรษฐกิจมันไม่ดีครับพี่ช่วงเนี้ยผมก็
เกี่ยวอะไรกับ
ผมก็ไม่ไม่มีงานไม่มีอะไรผมก็กินแกลบกินอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานทุกวันนะครับตอนนี้
เราก็เลยผอมลง
ใช
เอาไหนบอกเป็นเพราะก่อนเป็นมดงานตัวเล็ก
่ เป็นมดงานแต่ทุกวันนี้พอไม่มีงานก็หาหาเช้าไม่ได้ค่ำก็ไม่ได้กินนะฮะ
น่าสงสาร
ใช่
เรื่องสงสาร
เนาะ
น่าสงสาร
อ่ะ
แต่ได้ข่าวคิวแน่นทุกวันนะครับ
อะไรนะ
ได้ข่าวคิวแน่นทุกวันนะเราไม่มีงาน
งานซ้อมพี่ซ้อมนั่นซ้อมคอนเสิร์ตเนี่ยฮะใช่
ๆเอาล่าล่าสุดเพิ่งเปิดช่องยูทูบคู่กันคือยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆแล้วผมว่ามันก็เป็น เป็นจุดเริ่มต้นของของตัวโปรเจกต์ คู่นี้แหละที่เรากำลังอาจจะอาจจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่ามันก็อาจจะมี อะไรคู่กันอีกอะไรอย่างเงี้ยมีมีอะไรที่มันอยู่ในโปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์ของ บิวกิ้น and พี พี Krit Double Trouble เนี่ยที่ที่มันก็จะค่อยๆมาระหว่างทางหรือว่าหลังจากนั้นอีกอะไรเงี้ย
เราก็เลยอยากอยากจะบอกเล่า
โอ้เดี๋ยวมันจะแบบคอนเทนต์คู่เดี๋ยวจะไปลงช่องบิวกิ้นจะไปลงช่องพีพีเดี๋ยวก็จะเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงไปลงช่องคนนึงอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าอ่ะเราก็ทำช่องใหม่เลยครับ
อ่ะ พี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะว่าทีนี้น้ำหนักลดลงไปเยอะไหมน้ำ
คิดกลับมากับ มันผอมลงเยอะแค่ไหน
อะไรนะครับ
หนักลดลงไปเยอะไหม
เออตอบไปยังอันนี้ตอบไปยังเมื่อกี้
ลดลงเยอะแค่ไหน เออ
น้ำหนักลงไปนี่คือตอบ
ยังไม่ได้ตอบเลย
เออยังไม่ตอบ
ไปยังครับ
น้ำหนักลด
เลยว่า
น้ำหนัก
เยอะไหมคะ
เออลงไปเยอะแค่ไหน
อ๋อลง น่าจะประมาณสี่ห้าโลอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ไม่เยอะมากไม่ได้เยอะมาก
ซึ่งเป็นความตั้งใจที่จะอยู่
ตั้งใจตั้งใจครับตั้งใจ
แปลว่าชอบน้ำหนักของเราในช่วงนี้
ก็ มันก็จะเป็นช่วงๆบางช่วงเราก็รู้จะรู้สึกว่าเอ๊ะอยากอยากจะดั้มลงมาบางช่วงก็จะอยากรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะเอากลับขึ้นไปอะไรเงี้ยเป็นเป็นแบบแล้วแต่อารมณ์ครับ
ตอนนี้พอหรือยังหรือจะลดอีก
ประมาณนี้พอแล้วครับผมประมาณนี้อะไรเงี้ย
แต่เป็นความตั้งใจใช่ไหมคะคือการลดน้ำหนักไม่ได้แบบเพราะหลายคนบอกว่าเอ้ยไม่สบายหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเออ
ตั้งใจครับ สบายดี <laughs> สบายดีครับใช่
อันนี้คือเรียกซิกแพคเหรอครับ
ก็ ก็แข็งแข็งอยู่บ้าง
ไหนไหนไหนอะไม่เห็นเห็นเลยอะ
ไหนขอดูขอดูหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคอนเสิร์ตครับ
แสดงว่าบอก
เอาทำไม
แปลว่าในคอนเสิร์ต
แล้วนะว่า
ถึงกัน
แปลว่า
คอนเสิร์ต
ไม่
ในคอนเสิร์ตได้เห็น
คอนเสิร์ตเดี๋ยวจะซื้อบัตรด้วยนะครับ
แสดงว่าพร้อมพร้อมโชว์ในคอนเสิร์ต
โอ้ยยังยังครับยังครับยังครับผมเป็นคนขี้อายครับ
แต่คนคาดหวังแล้วนะ
เออ
พีพีดีกว่าพีพีซิกแพคอย่างนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวไปพี่พีพีถอดเสื้อ
แล้วรู้ รู้ได้ยังไง
อะไรนะฮะ
รู้ได้ยังไง
ก็เขาชอบถ่ายรูปโป๊ๆลงไอจีเขาก็ทุกคนก็เห็นใช่ไหมล่ะ
จริงเหรอ
จริงนี่ตอนนี้เขาก็ไปเป็น global star อยู่ ต่างประเทศแล้วผมก็
เห็นเขาเดินมาเห็นเขาเดินแบบว่า
เห็นเนี่ย
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างโอเคไหม
นี่น่าสงสารพี่พี
ให้คิดให้คิดการเดินของเขานะ
ไม่ไม่ไม่กลัวพีพีเอาคืนเหรอคะเวลาเขาไป
เออ
ไอ้นะฮะ
ร้องเดี๋ยวพีพีเอาคืนเนี่ยไปร้อง
พีพีเขาก็เตรียมตัวจะทำร้ายจิตใจผมอยู่ตลอดเวลาแล้วล่ะ
โดนทำร้ายบ่อยเหรอ
ประจำเลยครับพี่
อ่ะโอเคฝากคอนเสิร์ตเธอก่อนก่อนที่เดี๋ยวคอนเดี๋ยวคอนเสิร์ตจะไม่ตีกันละ
อ่ะฝากคอนเสิร์ตฝากคอนเสิร์ต ให้เรากดบัตรให้เรากดบัตร
ครับผมก็สำหรับคอนเสิร์ตนะครับ บิวกิ้น and พี พี Grid นะครับ Double Trouble Concert นะจริงๆตอนนี้ก็เริ่มจะแบบ hint อะไรมาเรื่อยๆระหว่างทางแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมรวมถึงทุกคนก็น่าจะ get vibe หรือว่าธีมของคอนเสิร์ตมากขึ้นว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับทางอ่าทั้งโซเชียลมีเดียของ บิวกิ้น Entertainment แล้วก็ พี พี Grid Entertainment นะครับแล้วก็ฝากติดตาม
ค่ะ
บิวกิ้น and พี พี Grid Official ด้วยซึ่งก็จะมีอะไรที่ หวังว่าทุกคนจะตื่นเต้นแล้วก็ชื่นชอบออกมาเรื่อยๆระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงคอนเสิร์ตหรือว่าหลังจากนั้นด้วยนะครับ
อ่า
อ่ะฝาก ฝากหนังฝากเพราะว่าแฟนๆต่างประเทศเยอะฝากเป็น
ภาษาอังกฤษเลยค่ะ
inter fan นิดนึงอ่
แล้วคิดว่า
inter fan เลย
ะ
ฝากเราฝากทุกคนเลยเหรอ
ในฐานะ global คนหนึ่ง
อ่า inter fan เลย inter fan เลยปีนี้
อ่าที่ได้ภาษาเลยค่ะ
ขอบคุณไทยครับได้ครับก็จริงๆ อย่างที่ผมบอกเลยผมผมดีดีใจมากที่เหมือนกับว่ามีมีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของของภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะผมว่า มันเป็นเป็นความโชคดีของผมจริงๆที่ที่เหมือนกับว่า ทางพี่พัฒน์แล้วก็ จี ดี เอส รวมถึงทีมงานหลายๆคนอะไรเงี้ยเขาเขาอยากจะให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งของของโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยผมว่าผม ผมมาในไทม์ไลน์แบบแทบจะเลยครึ่งทางของงานงานนี้มาแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ละทีมงานหลายๆคนทีมงานทุกฝ่ายเขาเตรียมงานกันมาเขียนบทกันมาหลายปีมากๆอะไรเงี้ยดีใจที่เขา ที่เขาเชื่อใจผมแล้วก็เห็นเห็นศักยภาพในตัวเราให้เรามามาเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอของหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเราก็มีโอกาสได้ออกออกไปเล่าเป็นเป็นเหมือนคนเบื้องหน้าออกไปเล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ก็จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จด้วย ด้วยความสามารถแล้วก็ศักยภาพของ คนอีกไม่รู้กี่ร้อยคนตั้งแต่คนทำ pre-pro คนเขียนบทคนถ่ายทำจนถึง post production อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็รวมถึงทีม จี ดี เอส ด้วยนะครับทีมโปรโมทด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากผมดีใจมากแล้วขอเป็นตัวแทนขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่สนับสนุนภาพยนตร์ไทยเล็กๆนะครับหลานม่าแล้วก็ทำให้ตอนนี้เราก็มีโอกาสได้ไปสู่ต่างประเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝากฝาก inter fan
inter fan หน่อยค่ะ
อ่า
ฝากว่า
ฝาก
ให้ให้ติดอ่านขอบคุณครับ
ฝากขอบคุณกับการตอบรับ
อ๋อ
แล้วก็อย่าลืมไปดูหลานมากัน
ได้ครับ And uh, so now Lanma is currently entering many cinema in many countries, so I hope that you guys gonna have an opportunity to to watch this movie and enjoy the story that we all try to communicate, and hope you guys gonna enjoy it, and one day hope that we uh, I will have an opportunity to see you all ครับ
Thank you.
ขอบคุณครับ